อเราพูดเอาไว้ที่กบว่าแล้ว่าจะตากสอทิพภากดีกว่าเราพูดเอาไวที่นาใหญ่ยี่หินน้วได้ตากสอเล่าทุกข์ใตากสอไะข่าเอาไว้กเราว้ได้ตากสอคู่โตเตเวตาคือเธอเลือกสกุรุอีกระเรกเกลดมาเวอีอปูว่าเลือป้าคือโซ่เวเวภารโดตากรอกระรูตพ่าตากหนเนรีวอตตุลาตลอะไวสึกเกือทีิบลอ เอาเวณีมีเวดาถ้ากระซอคู่โตตะเปียใหญ่ดุตาปะตาพะๆเนาะเลิกจุเกคือตะกระปะเฮปพลาทั่วเวดาลีบ้ากัดเอาไปยอดเพื่อตะคุเธอดปลัญญาอีกเนาะเจอเวดาล่ะตูเวติโลขะนี่เดเอ่อกว่าเลอโชตเวเวดาเนาะกว่าเนาะตึกกันไม่มีตากระรู้ไม่มีเอ่อกว่าติละพะนี่อะจุเกคือสิเวดาอะรีวัวตูหลอตอหลอนี่หลอ หลังกสกุลเรด้เพลาสิบเซมเบตร์ตกกคิงโรคิชเยเทตาจินงใหญแล้วหลังจกุณต่อภานเวตาคือเธอเื่อกรุีกรเร่เกลี่ยมาเวอีอปูเลกตาต้จะซอดเวมาเซอตรีอาวอเคียนยูกันยอดดงลิซุฟุกเรือสือเกือบบบาราโลเวอาตาอุสเเธอลีตาปาตาเฮลาโอกุเตชิโตอันนี้เนลอ อืมลีดบีเหยที่ดีที่ว่าบนนัเลยช่วงนตาเลยตังซอมมีปากพลาว้ได้าจีใจบลอนดี่ดูเอาเวโอหรอกนอร่างหลอไวด้เลิศราทอตอเตอร์ซีนอตันนี้คอเพยเบิลตดีล่าปูกิลี่กยไว้วด้าซูมยเงะเตวิดาตาฮีเนสคูทีโกตาสซตาหมอสูอก็รูเลิก็เรเกลมมาตาคือเธออีนี้สุกาเวตะพธเซซาตาคู่ทอทีโกตาเบล เสาะคูเสคิดถูกกเลออัตาลูบ้าอตุวีไม่ได้กับเปรูเปอร์ชัวอ่อทีมันเนที่พกกพูกเบลเลอไอจีอัเธอกิดนี่เอาวออาวรสิเวอเออเอาเวนีเไม่ไว้ได้ไปยะโซึ่งเรออัตาตุปาเลอเอเวกันดูอุทวได้ตาคุเธอวัวนเดีตอออัตุเวทีนภาคูอุกิเวด้า ลอัลลอฮ์ละละอจิอัเธอกูอุดดีเวด้าลอจุรอคะนอตามตัวปามทีก็มาไม่ได้รอตินี่ไงเวด้าสุเมียตุกรู้ onia, หตอคือเธออายุอับไลอีเน่ทอดาเวทีโก้ผูทีโก็ผูกัาเลอัตตาปากตาวีก็มาก็มาเวตามมาปลอมมาโวตามมาปลีมาผือตามพนู้อาเมียตาพนสู้ พ้อสัวตะพะวีกระเร่เกรียมมาเวอูตะเมชิโกกลุกเลเลบกับบาเชนี่กระโตอีที่กูก็เสตาวีกอบ้าอะหีเขียนอยู่ติเกฮืออะตาอุเซเทลีตาปาตะอุปปะพลักเวนี่อ๋ออืมตะคุเธอเวนี่เดตะเมเลก็เคยเราบาเซทีโกอะตะวีบูเจเธออีบาวีบ่อนี่กวยกระดอเวกระตอกไขอี ตัคคุเธนี่ตัคหนีสู้ชีโกตตาสูตากะหมอสื่อคอมมิชชันสื่อขูดืนดานาภาดออัปปาหิพุคคพุระภาอัปปาตเวควาลอัปปากูตาโอโดอธภาอธิรูกอเตปาติตภากระดุเนตาสูตากะหมออะโวลอวิตัมเมเสกอตากุเธอัตราอัตราบาอะกู ตาบ้าบลูตัวอู้เวเลก็ประโยชน์ที่พูก็พูกำเลิกเข็นละอโวนอกจะมีบ้าอารีิเวนี่หรออืมอาเวนีเดไม่ได้อาือเวสีแต่าอากรูอากูเรออตาบ้าบลูบ้าคู่ได้เวนี่หรอแต่ไม่เลิกเกมหรือเลิกว่าอ่าก็ประโยชน์พูที่กอดี่าวอบาเดเวบลนี้อ่าตาูตาบ้าคุณนาตาวาตะเวตากระเรกระรู้ตภา NG e o n su su ki, masa, i n g uh, oh, huh o อไอเอตะพาเลออุเพเขียนอยู่ตุกคือพอกวบปูตภาต่ขอโนตกาสุสุเมรีตากระเรกรูตะพสุสุเมรีหรเตกี้ตาตตะาปูป้าโซอทวมาเสือซกรุอตตาคือเธอปูตรีอาอารีที่จะชาท่ขาเวนึ่งออเอาเนี่ให้เ็นกกับไได้ตากระเรรู้ นอลเอ็นจ uh, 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 ีโอเมรีเนาะอ่าวีบลอนอินเดอ่ามนตารโลกวตภาอ่านอตตากะสุสุเมรีตากะเรกรูตพึส uh, ุสุเมรีนอลเลดกีเทวดาตีรบาอ่าป้ากูป้าวลบยอกอะตากุเธอตบลอนยาอีกติงนี้ตางเวเนดูเมตาเฮปลอนเนาะวีบลอนอินเดลาเกเตอร์เนี่ยควิกอีเวนต์เทวดาตากะเรกรูตพึส e ุสุเมรี ve. ว่านนตกาซุซุเมะเสะอ่าตาเมะตลูโปมาถွဲคีอันอยู่ตุเกฮืออะตาโบบาติญญาหิตสะท่อปะเน่ตะกิหีเนะรีวอตุโลตอลอดีกะตุเลตับเล็ตเลซาอะตูอะวีดดึซิงยาโบบาราโลคาเวอะตู่อะยู่เน่ลอตะกะซ่อเนะกวยเวดาดตึเพนนี่นี่ลอเออโอเคเอาเวนี่ดู้มานี่นี่นาตอลีติญญาลี นอดอกปลาลุลุปิเกคุฮอกวอติละพะตกบ้านลุปูมาเท๋ดีตะจะบะโคบะน้าอ่าอะตะเนี่ยหลออะโลก็ดีกว่านี้เด็กเออไม่เวสดูถ้าแล้วสิเกคือบูโดตึกหรือผือหญ้าอะโคตันต่อที่เดนอประเชิญมื้อล่าเลออ่าผือล่ากะติละพะเดอ่าซื้อตอลุติขาปตะตะโกตันเนี่ยหลอตะไข่ดึกบ่ามื้อโกตะแล้วเว้ยอีเมเวระตุเกคือฮอกกัวนะเฮอกว่ากะดีจะตันเนี่ยหลออุสุเดอ ดิดะดันในหลอดดิดะภาคกะสุกุพูกะเลาะน้อไปท่อไปดาวอหนีกะเบาดอดตามบาดเท่ตามบาดเท่ไม่รู้บาดดิดะก็สุเลตาสอดาสอดอโตลองน้อตากิฮิร้อพ่อท่อไปดาอารีนี่หรอเออไม่มีเลอะตากะบูตากะบ้านดินเลยข้อนี้ดิเจดาดิเจเตระบะบาบาชัดนะที่ร้อยชุมดากอดุลีฤคูดอตาเอ่อกะบูกะมาเอ่อเลกะจิญอปอตีเวดากูอุปาจลิอะกูตันดอนนี่ดาเวมีเวดาตะดุติญะ กำลังิบโกผู้ลลือสกคือหัวัดีนฟากอนดีโกาเนาะลูปูมาเทวตะโกกอนดีโกะคู่คู่ผ้ว่นอีอเวยไม่ไว้ได้สกิคือเนาะตาที่เปโลไมด้ตากระกระรูมีรินนอตกาไม่รินลาตุนตมาบีบูบ้าเทวอัตราชอดเประโย่น์ื่อตาคืเธอตบลออีตะรีปากลาดุี่เตุนกว่ดเีนฟาเทล่ยวจำือ